GIA คืออันดับหนึ่งใช่ แต่ถามว่ามีเพชร GIA แล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เม็ดนี้คือเม็ดที่สวยสุดนะ คุณต้องอ่านองค์ประกอบของใบ cert นี้อีก คือ 4C ตรงนี้ที่บอสบอก C คือ carat weight คือน้ำหนัก Color Grade คือสี Clarity นะคะคือระดับความสะอาด Cutting คือการเจียระไนที่รัก
WCD Diamond.
เรื่องลับๆของเพชรที่คนทั่วไปไม่รู้ ก่อนซื้อเพชรถ้าไม่รู้ไม่มั่นใจอย่าเพิ่งซื้อ จากประสบการณ์ที่เจอลูกค้า เข้าใจกันผิดอีก ว่าเพชร GIA นะคะคือเพชรที่สวยที่สุดแล้ว ใช่ไหมอ่ะ เข้าใจกันแบบนี้ป่ะ บางทีก็ได้ยินนะ บางทีร้านค้านะคะหรือคนขาย GIA สวยสุดสวยสุดแล้วสวยสุดแล้วมีเพชร GIA สวยสุดแล้ว ไอคนซื้อก็ไม่เคยซื้อ ก็ search มาบอก GIA คือดีอันดับหนึ่งเพชร GIA เขาไม่ได้แสดงว่าเม็ดนี้สวยสุดนะ GIA คืออันดับหนึ่งใช่ แต่ถามว่ามีเพชร GIA แล้วเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เม็ดนี้คือเม็ดที่สวยสุดนะ เพราะอะไร GIA คือสถาบัน cert ค่ะคุณ อ่ะ ฟังนะ คุณต้องอ่านองค์ประกอบของใบ cert นี้อีก คือ 4C ตรงนี้ที่บอสบอก carat weight คือน้ำหนัก Color Grade คือสี Clarity นะคะคือระดับความสะอาด Cutting คือการเจียระไนที่รัก เขาบอกอะไรนะ เขาบอกอะไร ไม่ใช่ว่าแค่มีใบมาปุ๊บ แม่งสวย ลูกค้าบอกว่า บอสคะ อยากจะเพิ่มไซส์บอสรับ trade ไหม บอกโอเคส่งใบ cert เข้ามาค่ะ อุ้ยของพี่เนี่ยเพชรคุณภาพ เพชรพี่สวยค่ะ GIA ลูกค้าเข้าใจผิดอยู่ฮะ ไม่รู้ว่าผู้ขายได้อธิบายให้ฟังหรือเปล่า ว่าพอมีใบนี้เนี่ย ใบ GIA เนี่ย ยังนะ ยังไม่ได้แปลว่าสวยที่สุดนะฮะ เพราะมันมี detail มี description มีรายละเอียดอีกที่ต้องอ่านนะฮะ รายละเอียดที่บอกนี่คือนี่ น้ำหนัก weight คือนี่ 1.70 กะรัตโอเค premium size ถ้าไป2นี่แพงมาก premium size นะ ดีคือน้ำร้อย VS2 นะคะตำหนิคือถ้าส่องเนี่ย ยังพอมองเห็นเนี่ยนี่ยังพอมองเห็นนะคะแต่ก็ต้องหาอยู่กันแต่พอจะเห็นได้นะคะอันนี้ขนาด VS2 นะ และ SI จะขนาดไหนนะ SI2 I3 จะขนาดไหน Cutting ได้ excellent นะคะ Polish คือการขัดเงานะคะได้ very good แล้วก็ excellent ก็เรียกว่า 2x นะคะ 1 VG นะคะ symmetry คือสมมาตรานะคะ นะคะอันนี้มี fluorescent ด้วยเวลาจะพูดเรื่อง fluorescent ให้ฟัง บางคนซีเรียส บางคนไม่ซีเรียสนะคะทีนี้ถามว่าสิ่งที่ผู้ซื้อเข้าใจผิด ก็มีสิทธิ์เข้าใจผิดค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ เข้าใจว่าอีมีใบเนี้ย คือสวยแล้ว คือฉันมั่นใจแล้วเว้ยว่าเพชรฉันเนี่ยแม่งดีเว้ย GIA ถึงออกให้เว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้แหละคือรายละเอียดที่บอสบอกว่าทำไมต้องซื้อเพชรมีใบเซอร์ คือความถูกต้องในการเลือกซื้อเพชร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่เราหรือบางทีเราเข้าใจผิด หรือผู้ขายบอกไปว่ามี GIA พี่มี GIA พี่มี GIA ไม่ได้แปลว่าเม็ดนั้นสวยแล้วนะ เขาแค่บอกรายละเอียดของเพชรให้ทราบนะคะว่าเป็นอะไร เป็นการใส่ข้อมูลที่ผิดค่ะ เป็นการให้ข้อมูลที่ผิดค่ะ GIA อันดับหนึ่งก็จริง แต่ไม่ได้ว่าเม็ดนั้นได้ใบเซอร์ GIA มากอดคุณ แล้วมันคืออุ่นใจและสวยนะ มันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกนะคะเข้าใจตรงกันนะคะ เข้าใจไหม เข้าใจนะคะ
WCD Diamond.